เห็ดน้ำผึ้งค่ะ ฮันนี่มัชรูม เบิ่งดูเพิ่นเกิดมาอีกค่ะนี่ เพีย อีกอุ้มหนึ่งยังน้อยๆ อยู่ค่ะ มีทั้งนี้อีก เนี่ยค่ะ โห หลายอยู่เด้อนี่ คันบานนี่ได้แกงหม้อโลหนึ่งเด้อค่ะเนี่ย ว้า ไก่นี่อยู่ตอนี่ค่ะ เป็นตอโอก เห็ดแม่ไก่ขึ้น 13 กอค่ะ 13 กอรอบเลย เน่าได้ แต่ว่ามาพ้อตอนเพิ่นเน่าแล้ว บัดนี้มาจอบซั่นตั๊วค่ะว่ามีวี่แววบ่ บ่มีวี่แววเลย แต่ว่ามาพ้อเห็ดน้ำผึ้งพุ้นน่ะค่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นได้ฝน เบิ่งดู เพิ่นได้ฝน พื้นเปียกแหน่จักหน่อยแล้วมื้อฮื้อก็สิตกอีก เบิ่งเด้อค่ะเนี่ย แล้วก็อยู่หม่องนี้อีก ตาบ่ดีสิบ่เห็นเลยเด้อค่ะ เพราะว่าสีคือจั่งขี้ดิน เนี่ยค่ะ อีกอันหนึ่ง แล้วก็อยู่หม่องนี้ เนี่ย นะคะ ยังน้อยๆ อยู่ อีก 2 มื้อนี่ อุ้ย เบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่ง พุ้นน่ะ อีก 2 นี่มื้อนี่พึบเลยเด้อค่ะ พุ้นน่ะ ว้าด เบิ่งดูค่ะเนี่ย แล้วคิดว่าบ่ตาย บ่เหี่ยว เพราะว่ามื้อฮื้อนี่ฝนก็จะตกอยู่ มีอีกแล้วนี่ค่ะเนี่ย นี่ เนี่ย พุ้นน่ะ อุ้ย สิหลายอยู่เด้อเนี่ย คันบานนี่โห หลายเลย บาดนี้สิมาเก็บอันนี้แล้วค่ะ อันนี้เพิ่นหลุดออกมา สิมาเก็บตะเปาะให้เบิ่ง อีหยังนั่นขาวๆ โอ้ ง่าไม้ค่ะ อันเสียงเจี๊ยบๆ นั่นเสียงกระรอกค่ะ คือ โอ้ เสียงชิปมัง อันนี้เอาไปเอามาก็แซ่บอยู่ได้อล่ะค่ะเนี่ย เนี่ย อันนี้กินได้เพราะว่าเป็นสีขาวทางใน แซ่บอยู่ค่ะ ลองเอาไปต้มปนกับเห็ดน้ำผึ้ง แล้วลองเคี้ยวเบิ่งเป็นเหนียวๆ บ่เป็นคือจั่งแบบยักษ์นะ อันที่เป็นบอนยักษ์มันบ่แซ่บค่ะ พุ้นน่ะก็ยังหลาย พุ้นน่ะค่ะ เต็มเลยนะเนี่ย น้อยๆ เนี่ย อีกจักหน่อยสิขึ้นมาหลายอยู่เนี่ย นะคะ ทั้งนั้นเลยได้เนี่ย พุ้นน่ะ เขาจะ อุ้ย อยู่หม่องพุ้นอีกนะ น้อยๆ น้อยก็หัวเข็มหมุด <laughs> บีบใส่กันจั่งซี้ อ้าว หลุดซ้ำ บ่เอาถุง บ่เอาถุงมา ถุงอยู่ในรถค่ะ โอ้ย เหี่ยสองดอกล่ะ เหี่ยมือ หลุดมือ เฮ้ย เอาฟ้าวเด้อค่ะ อุ้ย กองไว้นี่ซะก่อนค่ะ ถ้าเอาถุงกับพี่เพิ่น นี่เอาสองดอกนี่ ดีเด้นี่ ฝนตกมาใส่ คันซั้นแห้ง ทางนี้มีบ่ หอม หอมคือจั่งเห็ดตะเปาะบ้านเฮานี่ อยู่หม่องนี้อีก อยู่หม่องนี้คือกัน อันนี้อันน้อย ปีกายเนี่ยค่ะ เห็ด ลืมชื่อ โอ้ย เห็ดแบล็คทรัมเป็ตนะคะ หม่องเนี่ย หลายหลาย ปีนี้บ่มีซ้ำ ว้าย เบิ่งดูเพิ่นเกิดน้อยๆ อะ พุ้นน่ะ ดอกน้อยๆ ค่ะ วางไว้นี่ กองไว้ คิดพ้อขนมอีหยังหนอ นึกบ่ออก พอบีบๆ จั่งซี้มา คิดพ้อขนมอย่างหนึ่งของ โอ้ ขนมไข่นกกระทา โอ้ เพิ่นเป็นจั่งซี้ เบิ่งแนวเพิ่นน่ะ มีดอกน้อยตามที่จะเกิด อุ้ย ชิปมง ชิปมังนี่ บ่เซาฮ้องเลย นี่ พุ้นน่ะ กองไว้นี่ค่ะ ถ้าเอาถุงกับพี่เพิ่น ย่างเลาะเบิ่งเห็ดน้ำผึ้งก่อนเด้อค่ะ บาดเนี่ย เบิ่งค่ะ ได้เท่าเนี่ย ใหญ่ซ่าอีหลีเด้อ เห็ดหลินจือเนี่ย 6-7 เดือนแล้วเด้เนี่ยค่ะ บัดนี้เพิ่นมาเกิดอยู่หม่องนี้ หม่องเก่าบ่เกิดอีหลี เพิ่นเกิดหม่องใหม่เด้เนี่ย แต่ว่าอันนี้เพิ่นยังบ่เฒ่าดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่งามแล้ว โอ้โห เนี่ยกินก็กินได้อยู่เด้อนะคะเนี่ย โอ้โห นะคะ ยังดีๆ อยู่ เนี่ย ตะลิตน ตกลงพี่เพิ่นจะเอาไปฝากหมู่ค่ะ ก็เลยตัดซะ พี่แกะออกไปเลย มันจะหล่นลงดิน
ตัดสั้นจัง กลัวจะโดนมือ
ไม่ใช่ ให้เขางอกอีกไงคะ
กลัวจะเดินตัดมือ
ไม่ มันเจอแต่มือ เจอดอกเห็ดเลยอะ
อ่ะ เธอตัดไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไอ้นี่
เอาไว้เงี้ยแหละค่ะ จะพาไปดู คิดว่าเป็นเห็ด ใช่ ใช่จริงๆ ด้วย เห็ดแม่ไก่ส้มค่ะ มัน แล้วนี่อะไรเนี่ย โถเอ้ย มันเป็นกระป๋อง เป็นแม่ไก่ส้มที่เขาแห้งแล้วค่ะ เขาแห้งแล้ว กอใหญ่ ถ้าเอาไปกินไม่อร่อยแล้วนะคะ นอกจากเอาไปต้มชา เอาไปต้มชาดื่มเนี่ย เขาเป็นยา เป็นยาชั้นเลิศเลยนะคะ นี่ พี่จะเอาไหมเนี่ยคะ ถ้าเอาตัดให้ ไม่แห้งค่ะ โอ้ แมงอันนี้ โอ้ แมงกัด หอม ไม่เก็บไปก็เน่า สู้เก็บไปดีกว่า นี่ค่ะ วางไว้พี่มาหยิบนะ เขาจะหล่นลงดินสิคะ เนี่ย ทางนี้สิคะเนี่ย เอาไปให้เขา เอาไปให้เขาต้มชา เพราะทางนู้นไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีอยู่แล้วทางนู้นนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย อยู่หม่องหั้นอีกสองกอ จังซี่ตั๊วละ เห็นดูจังว่าเห็ดแม่ไก่ส้มน่ะ อยู่หม่องนี้คือกันปีกายนะคะ เห็ดแบล็คทรัมเป็ตน่ะ เต็มเนินเลยนะ เต็มท่าเลย ได้นั่งยองๆ เก็บ ปีนี้บ่มีซ้ำ บ่มีก็บ่เป็นหยัง โห สามกอพุ้นเด้นี่ สามกอพุ้นเด้ค่ะ น่ะ อุ้ย สี่กอ เนี่ยค่ะ นี่กอหนึ่ง แล้วก็อันนี้กอหนึ่ง นี่ แล้วก็อันนี้อีกกอหนึ่ง ก็นี่ไงคะ ทางเนี้ยเนี่ย บุ้ย งามเด้นี่ พี่เพิ่นสิเอาบ่บุ ต้องถามเด้อค่ะ หาลางคนว่าเป็นหยังต้องถาม ต้องถามซะตัวค่ะ เพราะว่าคันตัดไปแล้วเพิ่นบ่เอาไปจั่งซี้ มันเสียของ พุ้นน่ะ ขนาดยังบ่เฒ่านะ พี่เพิ่นว่ามันเฒ่าว่าซั่น พี่เพิ่นสิเอาดอกนี่ ข้านก็เอาดอกนี่ล่ะให้เพิ่นค่ะ โอ้โห สวยจัง ยังไม่แก่หรอก
ยังไม่แก่ ใช่ ยังอ่อนอยู่เลย
ยังเห็นไหมคะ ยังเขียวอยู่เลย
ใช่
โถ ตัวนี้เดี๋ยวเขี่ยตัวนี้ออกก่อน เอามือ เดี๋ยว เฉือนผิดด้าน ส่วนตรงนี้จะเฉือนแบบแค่ 2 นิ้วนะคะ ว่าเขา เอามือพี่ลองหน่อยสิคะ
มันสั้นไป กลัวตัดเอามือพี่ เธอชู
งั้นเอาถุงสีน้ำเงิน
เธอตัดจากด้านนี้มาไม่ได้เหรอ
เอาถุงสีน้ำเงินพี่ลอง ให้เขาหล่นใส่ถุงสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ ถุงเปล่าเนี่ย นั่นแหละค่ะ จะตัดแล้วก็วันหลังแวะมาดูว่า มันจะเป็นตามสูตรที่เขาบอกไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ เนี่ย ยังเขียวอยู่เลย ยังอ่อนค่ะ ด้านนี้ อันนี้ก็อ่อนค่ะเนี่ย ดอกเนี้ย พอแล้วใช่ไหมคะ พอแล้ว
ปล่อยไว้
มีดค่ะ มีด
ปล่อยเขาธรรมชาติ
เป็นแม่ไก่ดอกแรกที่บ่ได้เกิดอยู่เหง้าโอ๊กค่ะ ก็ยังดีเด้อค่ะ มาพ้อเพิ่น อุ้ย โอ้ บ่ได้ บ่ได้ ต้องเอามีดค่ะ เป็นเห็นกอแรกที่มาเกิดอยู่ต้นเบิร์ชค่ะ กอแรกเลยเด้อค่ะเนี่ย ยังน้อยๆ อยู่ พี่ผู้นั้นเพิ่นบอกให้เอาไป นั่นค่ะ ยังน้อยๆ อยู่ เชื่อเพิ่นไว้จั่งซี้ นะคะ ดอกน้อยๆ อยู่ หนักเด้อค่ะเนี่ย เห็นดอกน้อยๆ คันเอาไว้อีกจัก 3 มื้อเพิ่นก็จะใหญ่ขึ้น อันนี้เป็นเบิร์ชเขียวค่ะ เออ เป็นกอแรกที่เกิดอยู่กับเบิร์ช นี่ หนักหนัก ห้วยน้ำใสใส พุ้นน่ะ น้ำใสค่ะ แต่ว่าบ่มีปลาให้เห็นเด้อล่ะ ปีนี้เห็ดบ่หลาย หน่วยอันนี้ก็บ่หลายคือกัน ทุกปีดกดกเด้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มาพ้อเห็ดน้ำผึ้งสีน้ำตาล หลายอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันบานแบบนี้แล้วเอาไปป่นแซ่บเด้ แต่ว่าหนามกุหลาบหลายเหลือเกินค่ะ พุ้นน่ะ ขาใหญ่ นั่นค่ะ เพิ่นเป็นแบบดอกบาน โอ้ หนามกุหลาบหลายหลาย อยู่หม่องพุ้นอีกเด้อค่ะนั่นน่ะ หม่องตอนั่นน่ะ เก็บจั่งใดเนาะบาดนี้ <laughs> หนามหลายโพด นี่ค่ะ โอ้ อันนี้ค่ะ ดอกยังดีๆ อยู่เด้เนี่ยค่ะ เนี่ย อยากไปเก็บหม่องหั้นเด้นั่นน่ะ นะคะ อยู่ข้างตอน่ะ โอ้ย เก็บบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าเป็นหนามกุหลาบหลายเหลือเกิน เห็ดน้ำผึ้ง เดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิ่ง แม่นอีหลีค่ะ นี่ แม่นอยู่ค่ะ ไหนดอกนี่ นี่ เป็นแบบสีน้ำตาล นี่ค่ะ น่ะ หลายดอกอยู่เด้ อันนี้บ่ดีแล้วค่ะ นี่ หลายดอกอยู่ค่ะ